ชาว YouTube ครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะเดี๋ยวเรามาอยู่กับทีมงาน กำนันลงครับ โอ้ฟอร์ดไม่แรงเหมือนเก่าเลยครับ ตอนคนคนก่อนขับโอ้ยโคตรแรงครับ นี่น่าจะคนขับคนใหม่นะครับ มือน่าจะใหม่ๆอยู่ครับดูการขับ ยังไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่ครับ แกอาจจะเซียนอยู่ครับแต่ ยอ เยือ แต่คนเก่าขับแรงมากครับ ดูดู โอ้มาถึงก็ขับโชว์แล้วครับ นี่ จะติดโชว์ครับ เป็นถ่าย YouTube ไม่ได้นะครับฟอร์ดนี้ ชมฟอร์ดในตำนานนะครับนี่ น่าจะหกหกหนึ่งศูนย์ครับ โอ้ใช่อยู่ครับ โอ้คนขับตอนก่อนนี่แรงมากครับ สายควันครับคันนี้ เมื่อก่อนวัยรุ่นขับนะครับ แต่เสียงมันไม่ค่อยมีแรงครับโอ้แต่รถแรงดีครับ อือ อย่างเป๊ะเลยครับ ดูใบครับเบี้ยวมาแล้ว อือโหดครับ จะแรงนะครับเดี๋ยวไปไม่ไหวครับ อือ <laughs> เยอะแรงครับแรง ฝาไม่เปิดอีกแล้ววันนี้ เหมือนจะหมดแต่ไม่หมดนะครับฟอร์ดเนี่ยไปเรื่อยๆครับ โอ้อย่าไปแรงนะ ติดนะครับออกไม่ได้เด้อ ดันสบายนะครับดินอย่างนี้ฟอร์ดในตำนานแล้วครับนี่หกหกหนึ่งศูนย์นี่ เมื่อก่อนก็มีแต่รุ่นนี้แหละครับนี่ที่นำมาใช้ในประเทศไทยนะ